งานพรีเซ็นเตอร์รุมน้องเกลด้านแม่ชมเผยยังรับได้อีก ขิงยังไม่โค่นสถิติแม่ เล่าช็อตดาราสาวทำหน้างอน แต่เจอแฟนคลับยิ้มหวานทันที ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับดาราสาวชื่อดังน้องเกลหรือเจ๊เกลขวัญใจแฟนคลับที่ล่าสุดนั้นขนความน่ารักควงคู่กับคุณแม่คนสวยชมพู่อารยาเอฮาเกตมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่เถ้าแก่น้อยในวันนี้ที่เซ็นทรัลคอร์ทชั้น1ลิฟต์แก้วเซ็นทรัลเวิลด์ หลังจบงานสาวชมพู่นั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความฮอตของลูกสาวที่มีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อเข้ามารัวๆ แต่ย้ำว่ายังรับได้อีกก่อนจะขิงเบาๆว่าเยอะแค่ไหนก็ยังไม่ทำลายสถิติแม่เคยทำไว้ พร้อมกันนี้คุณแม่คนสวยนั้นยังได้พูดถึงคลิปที่ลูกสาวทำหน้างอน แต่พอเจอแฟนคลับนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นหน้ายิ้มทันที จนหลายคนแซวว่าเจ๊เกลนั้นดูรู้งานเป็นงานสุดๆ งานนี้เจ๊เกลเหมาะกับพรีเซนเตอร์ที่สุดเลยล่ะค่ะ น่ารักและก็ดูสมบูรณ์สมกับเถ้าแก่น้อยมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ